พระราชธิดา ในวันเสาร์ที่ 7 ธันวาคม ในลำดับการต่อไปท่านชุติเดชนี้จะ
พระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท ข้าพุทธเจ้า นายชุติเดช มีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ในนามของพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ด้วยพระหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณา เพื่อบำบัดทุกข์ตลอดมา เนื่องในวาระอันเป็นสุภมงคลนี้ ข้าพเจ้า กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา และขออานุภาพ ขอทุกสิ่งจงสำเร็จดังพระราชหฤทัยปรารถนา เป็นมิ่งขวัญของปวงข้าพุทธเจ้า
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
สุง รักขณทายะ ติสรเนนะ สห ปัญจสี
Namo mahāsaṅghassa vivisvaddhasīlatejino.
พลัง วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิ
Rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo. Naṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tum bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi.